สวัสดีค่ะ พบกับรายการกฎหมายน่ารู้กับหนูแอน by สภาวิศวกรค่ะ หนึ่งในวัตถุประสงค์ของสภาวิศวกร คือควบคุมการประกอบวิชาชีพวิศวกรรม เพราะวิชาชีพวิศวกรรมโดยเฉพาะวิศวกรรมควบคุม มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งตามพระราชบัญญัติวิศวกร จึงได้กำหนดให้มีคณะกรรมการจรรยาบรรณในการดูแลเรื่องดังกล่าวค่ะ วันนี้แอนอยู่กับพี่ออมที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ พี่ออมคะ คณะกรรมการจรรยาบรรณมีหน้าที่อะไรคะ
คณะกรรมการจรรยาบรรณค่ะเปรียบเสมือนตุลาการผู้พิจารณาเรื่องร้องเรียนจรรยาบรรณค่ะโดยในการร้องเรียนดังกล่าวจะต้องมีบุคคลภายนอกร้องเรียนเข้ามาแล้วก็เป็นกรณีที่เลขาธิการกล่าวโทษค่ะ
แล้วกรณีเลขาธิการกล่าวโทษเนี่ยมีตัวอย่างไหมคะพี่ออม
ค่ะในปัจจุบันค่ะก็จะมีการปรากฏข่าวต่างๆเกี่ยวกับวิศวกรประกอบวิชาชีพเช่นตึกถล่มเป็นต้นกรณีนี้ทางเลขาธิการจะต้องดำเนินการร้องเรียนมาที่คณะกรรมการจรรยาบรรณค่ะแล้วก็ภายหลังจากที่ร้องเรียนเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการกำหนดโทษเกี่ยวกับวิศวกรท่านนั้นๆค่ะ
โทษมีกี่ประเภทคะพี่ออม
ปัจจุบันจะมี4ประเภทค่ะก็คือตักเตือนภาคทัณฑ์พักใช้แล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตค่ะ
แล้วคณะกรรมการจรรยาบรรณมีที่มายังไงคะพี่ออม
อ๋อค่ะต้องแจ้งก่อนว่าในส่วนของคณะกรรมการจรรยาบรรณนะคะจะมีวาระการดำรงตำแหน่ง3ปีค่ะก่อนครบกำหนดไม่น้อยกว่า90วันคณะกรรมการสภาวิศวกรจะต้องดำเนินการจัดตั้งคณะอนุกรรมการสรรหาโดยประกอบด้วยนายกเป็นประธานอนุกรรมการอื่นๆระดับวุฒิวิศวกรไม่ต่ำกว่า10ท่านและผู้ทรงคุณวุฒิอื่นๆค่ะโดยคณะอนุกรรมการสรรหาจะมีอำนาจในการประกาศรับสมัครสรรหาแล้วก็เสนอคณะกรรมการสภาเพื่อเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ค่ะ
ผู้ที่จะมาสมัครเป็นคณะกรรมการจรรยาบรรณจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะพี่ออม
ค่ะ คุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาสมัครคณะกรรมการจรรยาบรรณมี2ข้อค่ะข้อ1ต้องเป็นผู้ประกอบวิชาชีพไม่น้อยกว่า10ปีข้อ2จะต้องไม่เคยถูกลงโทษเกี่ยวกับคดีจรรยาบรรณค่ะ
ในการเปิดรับสมัครจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างคะพี่ออม
ก็จะมีการปิดประกาศณสำนักงานสภาวิศวกรประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆเช่นเว็บไซต์ Facebook และมีหนังสือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะโดยปิดรับสมัครไม่น้อยกว่า15วันค่ะ
แล้วมีกำหนดไหมคะว่าคณะกรรมการจรรยาบรรณจะต้องมีกี่ท่านคะ
ค่ะตามมาตรา 53 แห่งพระราชบัญญัติวิศวกรจะเป็นอำนาจของคณะกรรมการสภาในการกำหนดจำนวนคณะกรรมการจรรยาบรรณโดยพิจารณาจากเรื่องร้องเรียนณปัจจุบันในส่วนของสาขาวิชาชีพใดมีปริมาณมากก็จะมีจำนวนคณะกรรมการเยอะกว่าสาขาอื่นค่ะ
แล้วมีหลักเกณฑ์ในการสรรหายังไงบ้างคะพี่ออม
คณะอนุกรรมการสรรหาและคณะกรรมการสภาวิศวกรจะพิจารณาจากคุณสมบัติความรู้ความสามารถและประสบการณ์ค่ะน้องแอน
จะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันของคณะกรรมการจรรยาบรรณใช่ไหมคะพี่ออม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการคัดเลือกผู้ทำหน้าที่ประธานกรรมการจรรยาบรรณด้วยค่ะ
พอได้รายชื่อมาแล้วต้องทำยังไงต่อคะ
คณะอนุกรรมการสรรหาค่ะก็ต้องเสนอรายชื่อไปยังคณะกรรมการสภาภายใน30วันนับตั้งแต่ปิดรับสมัครค่ะเพื่อให้คณะกรรมการสภาเสนอรายชื่อไปยังที่ประชุมใหญ่ เพื่อพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการจรรยาบรรณค่ะน้องแอน
พอได้มาฟังแล้วกว่าจะได้คณะกรรมการจรรยาบรรณจะต้องผ่านขั้นตอนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ขอบคุณพี่ออมมากๆค่ะสำหรับวันนี้พี่ออมและแอนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย